นี่ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้พูดถึง เอาเก้าร้อยเก้าสิบหรอตายแล้วนึกว่า เก้าพันเก้า โถ <laughs> ไม่ใช่ เก้าพันเก้า เหรอฟังผิดหรือเปล่าเพราะคุณน่ะฮะ ศูนย์ตกไปตัวหนึ่งหรือเปล่า นี่นี่มันงานฝีมือจากยานแม่นะ เส้นละเก้าร้อยเก้าสิบมันให้เกียรติเสื้อฉันด้วย <laughs> นะคะอ่ะเมื่อกี้บอกว่าหินขอบคุณใช่ไหม <coughs> คุณก็วางอันเนี้ยไว้บนหัวโต๊ะหัวเตียงของคุณนะคะ พอจะนอนปุ๊บอ้าวจะขอบคุณใช่ไหมบางคนก็เขียนเสร็จแล้วก็ เลือกเลือกมาสักเรื่องหนึ่งแบบที่ขอบคุณขอบคุณนะคะโอ้วันนี้วันก่อนไปซื้อกล้วยนะคะคุณยายที่ขายกล้วยแถมมาให้ครึ่งหวี เออซื้อหวีหนึ่งแถมให้อีกครึ่งหวี <laughs> อ่ะอุ้ยวันนี้ขอบคุณยายนะคะหนึ่งเรื่องที่แบบประทับใจมากพอจะนอนปุ๊บอ่ะบันทึกคำขอบคุณ ขอบคุณค่ะ บันทึกคำขอบคุณเอาไว้นะคะในหินเม็ดนี้แต่เราไม่ต้องไปอธิษฐานว่าบันทึกคำนี้เดี๋ยวมันเข้าไปเองนะคะ วันนี้ฉันขอขอบคุณคุณยายที่ ให้กล้วยมาอีกครึ่งหวีวันนี้ฉันไปซื้อกล้วยยายซื้อกล้วยหอมทองหวีหนึ่งซื้อกล้วยน้ำว้าหวีหนึ่งยายแถมกล้วยหอมมาอีกครึ่งหวีนะคะขอบคุณยายจังเลยขอให้ยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ขอบคุณความรักที่เพื่อนร่วมโลกเพื่อนมนุษย์ของฉันมีความรักความเมตตาให้ฉันขอขอบคุณอย่างมากฉันรู้สึกโชคดีจริงๆเลยที่มีคนรักใคร่มีคนเห็นใจมีคนเอ็นดูมีคนเมตตาแล้วก็ขอขอบคุณที่ทรัพยากรโลกอุดมสมบูรณ์ทำให้เรามีกล้วยกินไงอืม แล้วก็ขอขอบคุณสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงฉันกินอาหารที่มาจากความรักฉันกินอาหารที่มาจากความขอบคุณร่างกายฉันจึงแข็งแรงทุกวันฉันรู้สึกดีกับชีวิตฉันมากๆเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณเนี่ยทำอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็ นอนซะมึงอย่าเว่นเวอร์มากนอนนะคะ ตื่นเช้ามาหยิบมาอีก ตื่นปุ๊บอ่ะสิ่งแรกที่ทำคือขอบคุณใช่ไหมเราพากันขอบคุณมาห้าร้อยกว่าวันแล้วใช่ไหมคะตื่นเช้ามาปุ๊บจะขอบคุณเอาหยิบหินมา ขอบคุณเช้าวันใหม่อันสดใสของฉันวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดตั้งแต่เกิดมาวันนี้ไม่เหมือนวันไหนในชีวิตฉันเลยฉันจะเติบโตมากยิ่งขึ้นฉันจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นฉันจะทำทุกอย่างให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นในวันนี้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกื้อกูลขอบคุณพลังของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอบคุณพลังของสิ่งของข้าวของทั้งปวงคนสัตว์สถานการณ์ทุกอย่างที่สนับสนุนเกื้อกูลฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่สนับสนุนให้ชีวิตฉันมีความไหลคล่องลื่นปรื๊ดตลอดทุกชั่วโมงยามวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดขอบคุณขอบคุณขอบคุณอ่ะ ไปซะ ไปซะลูกไปแปรงฟันอาบน้ำไปลูกไป ขอบคุณค่ะ เข้าใจปะ เออไม่ใช่แบบเอาแม่นี่มันหินอะไรหนูรู้นะนี่หินอะไรนี่หนูรู้นะนี่หนูยกมือตอบได้ไหมแม่เขาเรียกหินถูกหวยนะนี่ ถูกหวยเลยของมึงเนี่ยมึงดูซิเนี่ยกูมีตั้งกี่อันอ่ะมึงดูกูมีกี่อัน ดู กูถูกไหมหวยอ่ะ <laughs> ฮะ <coughs> กูมีเป็นกิโล นี่แค่เล็กๆใหญ่ๆก็มีแกะสลักก็มีเป็นแท่งเป็นก้อนมีหมด ถูกไหมหวยอ่ะ สลากออมสินกูได้มาพันห้าเดือนที่แล้วอ่ะ เออท่านได้ธกสมาอีกสองร้อย รวยตาย เอ้าไฟดับ <laughs> พวกเธอยังอยู่ไหม <laughs> ไฟบ้านฉันดับพลังงานสูงมากแค่ขอบคุณเมื่อกี้เธอ สะเทือนสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเลยแม่ใจดีค่ะใช่แล้วฉันใจดีแต่ปากร้ายมาก เออไฟดับ มองเห็นไหม <laughs> อ่ะดูแบบนี้ไปก่อน แม่มึงรีบพูดทีละเนี่ยมืดตื้อๆแล้วเนี่ย <laughs>